เมื่อวานเราก็ผ่าน วันครบรอบ การชาพระราชทานเพลิงสรีระสังขารขององค์หลวงตา ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์ก็ได้บรรจุ อธิธาตุ ขององค์หลวงตา เข้าสู่ฐาน รูปเหมือนขององค์หลวงตาแล้วก็ได้ยก รูปเหมือนองค์หลวงตาขึ้นสู่แท่น ที่เสาอนุสรณ์สถาน บ้านเกิดขององค์หลวงตา สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็ล้วนแต่เกิดขึ้นมาด้วย ความกตัญญูกตเวทีของคณะศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตา ที่สิ่งใดเกี่ยวขึ้นเนื่องด้วยองค์หลวงตาแล้ว คณะศิษยานุศิษย์ล้วนแต่ให้ความสำคัญ ต่างมุ่งหน้าในการช่วยกัน คนละมือไอ้คนละมือ มากบ้างน้อยบ้าง จนทุกสิ่งทุกประการก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย เป็นที่น่าชื่นอกชื่นใจ เพราะนั้นความสามัคคี ในหมู่ในคณะนั้นจึงเป็นความสำคัญที่สุด เหนือสิ่งอื่นใด หมู่คณะจะเป็นหมู่คณะใหญ่หรือหมู่คณะเล็กก็ตามเถอะ จะต้องขึ้นอยู่กับความสามัคคี เมื่อยังหวังผลความสำเร็จในกิจที่ทำโดยเฉพาะคณะศิษยานุศิษย์ ขององค์หลวงตา เป็นหมู่คณะใหญ่ ใหญ่มาก ไอ้ความใหญ่มากนี่แหละ เมื่อมารวมกันแล้ว มันก็ย่อมมีความคิดหลากหลายกัน ไอ้ความคิดหลากหลายถ้าหาก ขาดเหตุขาดผล แล้วก็ยึดอัตตาตัวตนเป็นใหญ่เป็นเกณฑ์ ก็อาจจะทำให้เกิดการปีนเกลียวกัน ทำให้แตกแยกแตกความสามัคคีกัน ครูบาอาจารย์ทุกองค์ ไม่มีองค์ใดปรารถนาให้ศิษยานุศิษย์มีความแตกแยกอย่างแน่นอน แม้กระทั่งพ่อแม่ก็เช่นกัน พ่อแม่ไม่มีพ่อแม่ไหนหรอกที่ปรารถนาให้ลูกแตกแยกกัน แต่ล้วนแต่ปรารถนาให้ลูกของตนเองมีความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวรักกันเป็นหนึ่งเดียวกัน ครูบาอาจารย์ก็เป็นเช่นเดียวกัน เพราะนั้น ความยึดติดใน อัตตาตัวตน ทำให้เกิดทิฏฐิมานะคือความดื้อรั้นดันทุรัง ไม่ฟังเหตุไม่ฟังผล ไม่ดูหมู่ดูคณะเป็นเกณฑ์จะเอาตัวเองเป็นเกณฑ์อยู่เสมอ ถ้าเป็นอย่างนี้เพียงแค่เล็กๆน้อยๆมันก็ทำให้แตกแยกกันได้ทำให้ขาดความสามัคคี โดยเฉพาะในคณะหมู่ศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตา งานที่ยังเกี่ยวเนื่องกับองค์หลวงตานั้น ยังมีงานใหญ่งานโตที่จะคอยเราอยู่ข้างหน้า งานนั้นก็คือการฉลองการสมโภชองค์เจดีย์ ซึ่งเชื่อมั่นว่าจะเป็นงานใหญ่งานโต เปรียบประดุจเหมือนงานพระราชทานปรีระสังขารขององค์หลวงตาก็ว่าได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ล้วนจะต้องอาศัยความพร้อมเพรียงกันสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อหวังผลความสำเร็จของงานนั้นๆไม่ว่าจะในฝั่ง พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา จะต้องรวมกันเป็นหนึ่งหนึ่งเดียวกัน เพื่อประคับประคองให้งานทุกสิ่งทุกอย่าง สำเร็จลุล่วงไป เพื่อเป็นการเชิดเชิดเชิดชูเกียรติยศ ชื่อเสียงขององค์หลวงตา ให้มั่นคงและขจรกระจายไป ในหัวใจของชาวพุทธเราทั่วไป เพราะฉะนั้นการที่จะรักษาความพร้อมเพรียงสามัคคีกันได้นั้น พวกเราก็ต้องระมัดระวัง อย่าให้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปปีนเกลียวซึ่งกันและกัน อะไรพอยอมได้เราก็ต้องยอม อะไรพอให้ผ่านไปได้เราก็ต้องให้ผ่าน อะไรพอวางได้เราก็ต้องวาง ไม่ใช่อะไรก็ตามผ่านหูผ่านตามาแล้วจะยึดติดหมด ถูกผิดยึดติดเอาหมด ก็เป็นเหตุให้เผาลนจิตใจของบุคคลผู้นั้น พอเผาลนล้นขอบล้นเขตออกมาก็สาดกระจายไปเปื้อนกระทบกระเทือนของคนอื่น ทำให้เกิดการแตกแยกเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นมา มันไม่เป็นมงคลในหมู่ในคณะ เพราะนั้นแม้ถ้าตั้ง เล็กๆน้อยๆถ้าเกิดทิฏฐิมานะขึ้นมาแล้วจะเอาแต่ชนะคะคานกัน พังแน่นอนเลย แล้วโดยส่วนมากก็เป็นมักจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจุกๆจิกๆจู้ๆจี้ๆ เพียงเล็กๆน้อยๆแต่จะเอาชนะคะคานกันเท่านั้นเอง เรามาย้อนกลับไปดูเรื่องราวทุกสิ่งทุกเรื่อง จนอาจจะถึงบั้นปลายอาจจะถึงคอขาดบาดตาย แต่เริ่มต้นขึ้นมาจากทิฏฐิมานะเพียงเล็กๆน้อยๆจะเอาชนะคะคานกันเท่านั้น จุดเล็กๆเท่านั้นแหละ เหมือนกับว่าไอ้ไอ้น้ำผึ้งหยดเดียวเท่านั้น ทำให้เกิดสงครามกันได้ อันนี้กับ ไอ้ความยึดติดเรื่องราวอันนี้น่ะจะเอาแต่ชนะคะคานอันนี้เนี่ยเป็นความสำคัญอย่างยิ่ง เราจะต้องคิด หาเหตุหาผลหาที่จะเกิดขึ้น เพียงแค่เล็กๆน้อยๆถ้าเราจะยึดติดเอาแต่ชนะคะคาน แล้วผลที่เกิดขึ้นมา มันทำให้เกิดความแตกแยก เกิดเป็นความทุกข์เกิดเป็นความล้มเหลว ในความอยู่ร่วมกัน แล้วจะมีประโยชน์อะไรจากการชนะคะคาน แต่เขามีเรื่องเล่าไว้ เขาบอกว่ามีหนุ่มสาว คู่หนึ่ง แต่ในลักษณะเพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆอยู่แบบ ยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นเดี๋ยวไปว่าอย่างนั้นเดี๋ยวไป เออ ก็จูงไม้จูงมือกันไปเที่ยวเล่นคุยกันหนุงกระดิ่งกันหยอกเย้ากันไปในลักษณะของหนุ่มสาว จูงมือกันพูดพูดคุยหยอกเย้ากระเซ้าเย้าแย่กันไป เดินเล่นไปในสวนสาธารณะ ในขณะที่เดินไปเดินไปคุยกับเซ้าเย้าแย่กันไปอย่างนั้น ก็ไปได้ยินเสียงร้องอยู่ข้างทางแอบแอบแอบขึ้นมา ไอ้ผู้ชายก็เลยพูดเอ๊ะเป็ดของใครมาร้องอยู่แถวนี้นะ ไอ้ไอ้ไอ้ผู้หญิงไอ้ความ อาจจะนึกสนุกกันมาก็ไม่ก็ก็ไม่ทราบเนี่ย มันเสียงไก่หรอกนะ ไอ้ผู้ชายก็มองหน้ามองหน้าผู้หญิงก็ คงจะคิดว่าเอ๊ะ แฟนเราที่ทำไมมันปัญญาอ่อนขนาดนี้เสียงแบบนี้ไม่ว่าเสียงไก่ ไอ้ปากที่พูดไก่เศร้าเย้าแย่กันมาตั้งแต่เริ่มต้นมันก็หยุดนิ่งไปเงียบไปเหลือแต่เหลือแต่จูงมือกันไปเฉยๆเดินไปใส่อีกคู่หนึ่ง ก็ได้ยินเสียงแอบแอบขึ้นมาอีกแหละ ไอ้ผู้หญิงเลยพูดจะมาว่าเอ๊ะเสียงไก่ของใครมาร้องอยู่แถวนี้ ไอ้ผู้ชายมองมองตาเขียวกระโชกขึ้นมาโคกห้าขึ้นมา มันเสียงเป็ดหรอกเสียงไก่ก็ต้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสิ ไอ้มือที่จูมาก็เลยหยุดถอยไป ต่างคนต่างเดินแล้วตอนนี้ ต่างคนต่างเดินก็ไปเดินไปสักอีกคู่หนึ่ง ก็ไปได้ยินเสียงเสียงร้องขึ้นไปอีกแหละแอบแอบแอบขึ้นมาแหละ ไอ้ผู้ชายกำลังขยับปากจะพูดว่าเสียงเป็ดของใครมาร้องอยู่แถวนี้แต่หันหน้าไปมองหน้าผู้หญิงไปเห็นน้ำตาคอคอตาอยู่ก็เลยสะดุดใจคิดขึ้นมา เออเราแต่งงานมานี่เราแต่งงานมาเพื่ออะไร เราแต่งงานมาเพื่อความสุขเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขความอบอุ่นไม่ใช่หรือ ก็คำตอบว่าใช่ ก็เมื่อเราปรารถนาความสุขความอบอุ่นในการอยู่ร่วมกัน แล้วเราจะเอาชนะคะคานอะไรเพียงแค่เสียงเป็ดเสียงไก่ เพียงเท่านี้ที่ทำให้เราเกิดความแตกแยกกัน เกิดเป็นความเศร้าหมองขุ่นมัวขึ้นมาแล้วมีประโยชน์อะไร กับการเอาชนะเพียงแค่เสียงเป็ดเสียงไก่ พอนึกขึ้นมาเท่านี้ไอ้ผู้ชายก็เลยพูดขึ้นเออเสียงไก่เข้ามาร้องแถวนี้ก็เสียงแปลกๆดีนะ เพียงเท่านี้แหละไอ้มือที่หลุดไปมันก็จับกันได้ ไอ้เสียงที่พูดกับเซาเย้าแย่กันมาแล้วเงียบไปก็กระเซาเย้าแย่กันต่อไปได้ เขาก็จูงมือกันกระเซาเย้าแย่กันไปด้วยความสุขความเบิกบานความผ่องใส นี่แหละอันนี้เป็นเครื่องเตือนเป็นเครื่อง สะกิดใจว่า ไอ้การไอ้เรื่องเพียงเล็กๆน้อยๆเพียงแต่จะเอาชนะค้าขายด้วยทิฏฐิมานะของตนเองเท่านั้น มันก็ทำให้เกิดความแตกแยกแตกความสามัคคี ก็เกิดผลที่สุดก็นำแต่ความเล่าร้อนความทุกข์มาสู่ แล้วมีประโยชน์อะไรกับการถือทิฏฐิมานะ เพียงแค่จะเอาชนะคะคานกัน เพราะในหมู่คณะ มันก็มีถูกบ้างมีผิดบ้าง แต่เราก็มาพิจารณาถึงผลที่มันเกิดขึ้นมา ว่าผลนั้นจะเกิดขึ้นมา อย่างไร เพียงแค่จะเอาถูกเพียงเล็กๆน้อยๆแล้วผลมันเกิดขึ้นมาเป็นความล้มเหลวเป็นความ เป็นความพังทลายแตกแยกกันไปในหมู่ในคณะ แล้วมีมีประโยชน์อะไรจะเอาความถูกเพียงแค่เล็กๆน้อยๆนั้น ถ้าเราปล่อยวางไปซะมองข้ามไปซะมันก็ยังนำเอาความร่มเย็นเป็นสุขนำเอาความอบอุ่นความสามัคคีมาสู่ หมู่สู่คณะ เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละอยู่ในหมู่ในคณะ มันก็มีผิดบ้างมีถูกบ้าง แต่เราก็ต้องดูผลที่จะเกิดขึ้นมาให้เยอะ ให้มาก อย่าเพียงแค่จะเอาถูกเอาผิด ต่อกัน อะไรที่ควรวางเราก็ต้องวาง เพื่อความอยู่ร่วมกับอย่างเป็นสุขเป็นอบอุ่น เพราะฉะนั้นในหมู่ในคณะของพวกเรา ในคณะศิษยานุศิษย์องค์หลวงตา เป็นกลุ่มคณะที่ใหญ่ใหญ่โตมาก ถ้าเราเปรียบเทียบถึงหมู่คณะอื่นๆก็เพราะความใหญ่โตนี่แหละมันก็ต้องมีความคิด แบ่งแยกแตกแยกแตกขยายออกไปมากมายไก่กอง แต่ขอให้รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ในคณะศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตา อย่าแยกออกไปเป็นกลุ่มนู้นกลุ่มนี้พวกมึงพวกกู มันไม่เป็นมงคลเลย แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเชื่อเถอะว่าองค์หลวงตาท่านมีความภูมิใจในความเป็นเป็นมีพวกเราเป็นศิษยานุศิษย์เลย ถ้าท่านยังดำรงขันอยู่เชื่อเชื่อเนื้อแน่ได้เลยว่า ท่านจะชี้หน้าเราตาเขียวใส่ทันทีเลยไป ไม่เป็นอย่างอื่น ต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน เพราะนั้นด้วยความกตัญญูกตเวทีที่พวกเรามีต่อองค์หลวงตา เราจะทำสิ่งใดเราจะพูดสิ่งใด ต่อในหมู่ในคณะ ก็ให้พากันเตือนตัวเองแล้วก็คิด ขึ้นมาเสียก่อนว่า ถ้าองค์หลวงตาอยู่ เห็นพฤติกรรมของเราอย่างนี้เห็นการกระทำของเราอย่างนี้ ได้ยินคำพูดของเราอย่างนี้ องค์หลวงตา จะมีความรู้สึกอย่างไร ให้สะกิดเตือนตัวเราเองสักหน่อยหนึ่ง ถ้าเป็นสิ่งที่ ขัดขวางหูขวางตาองค์หลวงตาแล้ว อย่าทำอย่าพูด ถ้าสิ่งใดแล้ว เป็นไปเพื่อความปรารถนาต้องการขององค์หลวงตาที่ปรารถนาในหมู่ศิษยานุศิษย์แล้วสิ่งนั้นควรต่อการทำ ของพวกเรา เพราะฉะนั้นเราก็เห็นชัดเจนเลยว่างานที่ผ่านๆมาเนี่ย บางอย่างมันก็มีการสะดุดแข้งสะดุดขากัน บางงานก็เรียบบางงานก็พร้อมเพรียงสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ในงานใดก็ตามที่มีสะดุดแข้งสะดุดขามีการปีนเกลียวกันแล้วไม่เป็นมงคลเลย แต่อันใดถ้าจับมือเป็นหนึ่งเดียวแล้วอันนั้นเป็นมงคลอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นงานใหญ่งานโตของพวกเรายังคอยเราอยู่ข้างหน้า ที่จะพาพาเราเดินไปสู่งานใหญ่งานโตนั้น เราต้องเตรียมพร้อมด้วยความสามัคคีสติบัตินี้ โดยยึด ปฏิปทาขององค์หลวงตามาเป็นเกณฑ์ จิตใจต้องมีความหนักแน่น อย่าหวั่นไหวเอ็นเอียงไปกับสิ่งที่ ไม่ชอบมาพากลที่มากระทบ จะไหลมาทางตาหูจมูกลิ้นกายก็ตามเข้าสู่จิตสู่ใจของเรา ถ้าสิ่งนั้น <coughs> ไม่ใช่อรรถไม่ใช่ธรรมแล้ว อย่าให้มีอำนาจ <coughs> มาเหนือจิตเหนือใจเหนือความถูกต้อง ถ้าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเป็นอรรถเป็นธรรม เราก็น้อมนำสิ่งเหล่านั้นแหละมาคิดมาปฏิบัติ เพื่อเชิดชูต่อองค์หลวงตาด้วย และการสร้างจิตใจให้มีความหนักแน่นมั่นคง โดยเฉพาะที่เกิดขึ้นมาจากจิตภาวนา จะเป็นความหนักแน่นมั่นคงที่ถาวรที่สุด เพราะฉะนั้นการภาวนานี่อย่า เลาะแหละโลเล ขอให้มีความจริงจัง มั่นคงต่อการปฏิบัติตลอดไป แล้วก็ให้มีความสม่ำเสมอด้วย การอบรมจิตอบรมใจนี่เป็นความสำคัญที่สุดที่ครูบาอาจารย์ปรารถนาต้องการ ให้เกิดขึ้นในหมู่ศิษยานุศิษย์เหนือยิ่งสิ่งอื่นใด วัตถุ ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่ แต่ไม่เหนือ ยิ่งกว่า การอบรมจิตอบรมใจ การอบรมจิตอบรมใจนี่แหละนับตั้งแต่องค์ศาสดาคือพระพุทธเจ้า ปรารถนาให้ให้สาวกของพระองค์ เดินไปบน เส้นทางแห่งการปฏิบัติอบรมจิตอบรมใจ พระสงฆ์สาวกอรหันต์ก็ปรารถนาอย่างนั้นจนจะตลอดมาถึงครูบาอาจารย์ของพวกเราก็ปรารถนาอย่างนั้น แล้วครูบาอาจารย์ผู้ทรงอรรถทรงธรรมยังจะปรารถนาอย่างนี้ตลอดไปอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นพวกเรา ผู้จะเดินตามครูบาอาจารย์เดินตามร่องรอยของท่านก็ต้องให้ความสำคัญ ในการอบรมจิตอบรมใจของตนเองเหนือสิ่งอื่นใด เรามีงานภายนอก ก็ใช่อยู่ตามเหตุตามผล ก็ให้ตั้งอกตั้งใจทำด้วยความใส่ใจทำด้วยความรอบคอบแยบคาย แต่อย่าให้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมาตัดทอน ความเพียรในการอบรมจิตอบรมใจของเราจนเป็นความล้มเหลว ในทางจิตทางใจนั้นไม่ถูกต้อง ขอให้พวกเราน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเจริญในอรรถในธรรมของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนก็ขอฝากแง่คิดมุมคิดอันนี้ไว้ให้ทุกคนนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่พวกเรามีต่อองค์หลวงตาอย่างสุดจิตสุดใจด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ